สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนที่มีความคิดที่จะทำ YouTube มือใหม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับการทำงานที่เกาหลี หรือว่าอยากมาทำงาน หรือว่าท้อแท้เหมือนกันที่เราเพิ่งสมัครเป็น YouTube มือใหม่ ไม่มีคนติดตาม แล้วก็เราไม่รู้ว่าเราจะผ่านเกณฑ์ของ YouTube ไหม ถ้าเราต่างคนต่างช่วยกันกดติดตามมาติดตามกลับ เราก็จะมีรายได้เหมือนคนอื่น เราก็อยากมีรายได้สร้างครอบครัว ให้ครอบครัว มีรายได้เสริม ถ้าทุกคนต่างช่วยกัน เราช่วยกันเอง เราก็สามารถมีรายได้เหมือนทุกทุกคลิปทุกๆคนที่เขามีคนติดตามกันเยอะๆ เราต่างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน คอมเมนต์มาได้นะคะ ถ้ามีอะไรอยากถามหรือให้กดติดตามกับเราก็จะกดติดตามค่ะ ต่างคนต่างแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน เราก็จะประสบผลสำเร็จ ขอบคุณค่ะ